สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ การทำน้ำมันมหาเสน่ห์นั้น มีสำนักไสยเวททำออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชากันหลากหลายสูตรหลายตำราค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปรู้จักกับดอกไม้ที่นิยมนำมาเป็นส่วนประกอบของน้ำมันเสน่ห์ว่ามีดอกอะไรบ้าง ไปชมกันเลยนะคะ 1 ก็คือดอกทอง ดอกของว่านรากราคะ หรือว่านมหาเสน่ห์ที่หลายคนรู้จักกัน ตามตำราโบราณ ระบุว่าว่านดอกทองมีอำนาจทางเพศรุนแรง โดยเฉพาะดอก เพียงแค่ได้สูดดมกลิ่น ทั้งหญิงและชาย จะพากันมัวเมาในโลกี คนสมัยก่อนจึงนิยมเก็บดอกของว่านดอกทองเอาไว้หุงกับน้ำมันจันทร์ หรือบดรวมกับสีผึ้ง โดยวิธีใช้ก็คือ ให้ใช้น้ำมันว่านทาที่ตัว หรือใช้สีผึ้งทาปาก เมื่อถึงคราวต้องไปพบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือหนุ่มๆไปจีบสาวๆ น้ำมันว่านนี้ หากหญิงใช้ก็จะเป็นเสน่ห์ติดตัว ใครเห็นก็รักก็หลง ว่านดอกทองหรือว่ารากราคะเป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม เป็นมหาละลวยทำให้คนรักคนหลง ไปไหนมีแต่คนเข้ามาทักทายพูดคุยด้วยความเสน่หา นับว่าเป็นว่านที่มีคุณทางด้านเมตตามหานิยมสูง นอกจากนี้แล้วตามคติความเชื่อแต่โบราณ บอกไว้ว่าหากปลูกเอาไว้ที่บ้านหรือร้านค้า ก็จะมีสรรพคุณทางเมตตามหานิยม ทำให้มีโชคลาภไม่ขาดสาย ลูกค้าจะเข้ามาอุดหนุนจุนเจืออย่างเนืองแน่น ค้าขายตามแห่งหนตำบลใดก็มีแต่กำไร ขายแทบไม่ทัน ใช้แล้วมีแต่คำว่ารวยค่ะ 2 คือดอกเถาวัลย์หลง น้ำมันเสน่ห์ดอกเถาวัลย์หลงอาถรรพ์ ของเสน่ห์แรงๆ ต้องเป็นดอกของเถาวัลย์หลงอาถรรพ์หายากในป่าลึก คนสมัยก่อนที่เล่นทางไสยเวทด้านเสน่ห์แรงๆ มักจะเข้าป่าไปเก็บดอกเถาหลงป่าในช่วงฤดูหนาว แล้วนำมาตากให้แห้ง หุงกับน้ำมันจันทร์หรือบดรวมกับสีผึ้ง โดยวิธีใช้ก็คือใช้น้ำมันว่านทาที่ตัว หรือใช้สีผึ้งทาปาก เมื่อถึงคราวที่ต้องไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ เจรจาการค้าต่างๆ หรือหนุ่มๆสาวๆจะเข้าหาเจรจาพาที พอได้กลิ่นดอกเถาวัลย์หลงในน้ำมัน ก็มักจะมีอาการใจอ่อนเคลิบเคลิ้ม คล้อยตามได้ง่าย ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ สะกดจิตสะกดใจต่อคู่เจรจายิ่งนัก หญิงชายใช้ได้หมด หากได้ใช้กับคนที่รักใคร่ชอบพออยู่ก็จะสมหวังทุกประการ นอกจากนี้แล้วคติความเชื่อของคนโบราณ บอกไว้ว่าหากปลูกต้นเถาวัลย์หลงป่าเอาไว้ที่บ้านหรือร้านค้า ก็จะมีสรรพคุณทางเมตตามหานิยม ทำให้มีโชคมีลาภไม่ขาดสาย ลูกค้าเข้าร้านอุดหนุนจุนเจืออย่างเนืองแน่นค่ะ 3 ก็คือดอกรักซ้อน มีอิทธิคุณในตัวทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ทั้งจากเพศเดียวกันและก็เพศตรงข้าม ผู้คนอุปถัมภ์ค้ำชู ฤทธิ์ของน้ำมันนี้นอกจากจะใช้ทางด้านเสน่ห์เมตตาแล้ว ยังครอบคลุมถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทำมาค้าขายรุ่งเรืองอีกด้วย ครูบาอาจารย์สมัยก่อนใช้กันมานานแล้วค่ะ 4. ดอกว่านจูงนาง ว่านจูงนางคนในสมัยโบราณว่าหากชอบสาวใดหนุ่มใด ก็มักจะเอาดอกของว่านจูงนางไปแช่ในน้ำมันจันทร์หรือน้ำมันเสน่ห์ต่างๆ บ้างก็ผสมกับสีผึ้ง ทาปากทาตัว ทาหน้าทามือ เพราะมีความเชื่อกันว่าว่านจูงนางนี้มีพลังเสน่ห์เมตตามหานิยมรุนแรง ทำให้ชักจูงได้ง่าย อีกฝ่ายจะคล้อยตามง่าย เชื่อฟัง และยังกระตุ้นอารมณ์ของอีกฝ่ายให้เกิดความหลงใหลได้อย่างง่ายดาย ว่านจูงนางนี้ยังช่วยให้การเจรจาการค้าต่างๆ ประสบความสำเร็จได้ดี พ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจมักมีไว้พกติดตัวค่ะ 5. ดอกงิ้วขาว ต้นงิ้วเป็นชื่อเรียกที่หลายคนมักคุ้นหูกับเรื่องเล่าสืบต่อๆกันมาว่า ผู้ใดประพฤติผิดผัวผิดเมียชาวบ้าน เมื่อตายไป ยมบาลจะสั่งให้ถอดเสื้อผ้าแล้วปีนต้นงิ้วที่มีหนามแหลมคม ต้นงิ้วนั้นเป็นชื่อเรียกของต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีหนามแหลมคมไปทั่วต้น ถือเป็นต้นไม้ที่คนโบราณย้ำเตือนนักหนาว่าห้ามปลูกในบ้าน เพราะจะทำให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านนั้น เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ เปรียบดังการแช่งตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าคนในสมัยก่อนจะนิยมนำต้นงิ้วมาทำเป็นโลงศพ เพราะเนื้อไม้ไม่แข็ง ทำง่าย ประหยัดและรวดเร็ว ดังนั้นชาวบ้านจึงมีความเชื่อกันว่า การปลูกต้นงิ้วในบ้านเรือนนั้น เป็นสิ่งอัปมงคล เหมือนการปลูกไว้ทำโลงศพให้กับตัวเอง งิ้วป่าจะมีอยู่2ชนิดที่พบเจอ มีที่ออกดอกสีแดง เรียกว่างิ้วป่าดอกแดง และงิ้วป่าดอกขาว งิ้วดอกแดงนั้นหาได้ไม่ยากนะคะ ชาวบ้านมักจะเข้าป่าไปเก็บเอาไว้ปรุงเป็นอาหารกันเป็นเรื่องปกติทั่วไป แต่ดอกงิ้วสีขาวนั้นหายาก และมีอิทธิคุณทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ครูบาอาจารย์ทางไสยเวทบางสำนัก จะนำดอกงิ้วขาวไปเป็นมวลสารในการทำน้ำมันมหาเสน่ห์ เพราะเชื่อว่างิ้วเป็นต้นไม้แห่งกามา การใช้น้ำมันเสน่ห์เหล่านี้ เมื่อหญิงใดชายใดมารักชอบพอแล้ว ตกลงปรงใจอยู่ด้วยกัน เมื่อรักสมหวังดังใจหมายแล้ว จะต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูให้ดี ให้ถูกต้องตามศีลธรรม ไม่ทิ้งขว้างหลอกลวงนะคะ มิฉะนั้นแล้ว ความเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมต่อตนเองก็จะเสื่อมลงไปอย่างถาวร ทำกิจการใดก็จะไม่ขึ้น ใช้อะไรก็ไม่ได้ผล ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ จบคลิปในวันนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ